สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปุ้มปุ้ยเล่าวีรกรรมสมัยเรียนเจอพ่อสอนให้มีเรื่องตบตี สร้างภูมิคุ้มกัน ปุ้มปุ้ยพันธิพา ภรรยากวินดูวานเล่าวีรกรรมสมัยเรียนปวช เจอพ่อสอนให้มีเรื่องตบตีสร้างภูมิคุ้มกัน ถกกันสนั่นแบบนี้ผิดไหม ร้อนแรงทุก EP จนล่าสุดกลายเป็นดราม่าขนาดย่อมเลยทีเดียวกับรายการของสานิ AF6 หรือนิพาพรทิติธนการ นักร้องสายฮาเจ้าแม่ความแรง ซึ่งเจ้าตัวได้มีรายการซานิเบาได้เบา ในช่อง YouTube วันเพกาว ที่จะพาบรรดาแขกรับเชิญคนดังมาเล่าถึงเรื่องราวแบบ Exclusive แซบไม่แซบลองคิดดูว่าแขกรับเชิญแต่ละคนที่มาออกรายการนั้น ต่างทำให้ยอดวิวใน YouTube ทะลุ 1 ล้านทุก EP ทว่าในคลิปล่าสุดที่ได้ปุ้มปุ้ยพันธิพาอรุณวัฒนชัยภรรยาของนักร้องชื่อดังกวินดูวาน ที่ตอนนี้กำลังมีเบบีตัวน้อยอยู่ในท้อง ที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนต้องร้องซีด เพราะชีวิตในวัยเยาว์ของเธอนั้นมีรสชาติแล้วจัดจ้านมากจริงๆ ทั้งเรื่องราวของความรัก ที่เมื่อก่อนเธอคิดว่าการที่คนเรานั้นจะมีลูกได้นั้น ก็แค่นอนจับมือกันเท่านั้นแหละทำเอาชาวเน็ตที่ได้ชมถึงกับฮาครืน แต่ที่กลายเป็นประเด็นดราม่ากลับเป็นช่วงตอนหนึ่งที่เธอได้เล่าว่า ตอนที่เรียนปวชปีหนึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ คุณพ่อของเธอได้สอนว่าให้ไปตีเขาก่อนเลย พร้อมทั้งแนะนำให้ไปตีตัวเป้งๆ อีกทั้งยังบอกว่าให้เล็งดีๆ ให้เล็งคนที่กำลังจะจบการศึกษา ซึ่งตอนที่เธอเข้าเรียนปวชปีหนึ่งใหม่ๆ พ่อเธอบอกว่าอย่าไปเล่นปวชด้วยกัน ให้เล็งปวสปี2ไปเลย เธอเล่าต่ออย่างอรรถรสว่า พ่อสอนให้สร้างชื่อด้วยการเปิดศึกกับรุ่นพี่ปวสปี2ซึ่งพ่อได้สอนเธอว่าให้มีเรื่องตั้งแต่วันแรกของการประถมนิเทศไปเลย เอาให้สร้างชื่อไปเลย ซึ่งเธอก็ได้ทำตามที่พ่อสอน พร้อมกับบอกด้วยว่ารุ่นพี่เธอก็กลัว แต่ตอนนั้นเธอกลัวพ่อตัวเองมากกว่า พ่อบอกให้ทำก็ต้องทำ ซึ่งบทสรุปก็คือ เธอสู้รุ่นพี่คนนั้นไม่ได้ ปุ้มปุ้ยเมียกวินได้เล่าต่ออีกว่า ช่วงนั้นไม่ได้สนใจว่าใครแพ้หรือชนะ แต่จะสนแค่ว่าเด็กปีหนึ่งคนนี้มันแน่มาก เพราะไปมีเรื่องรุ่นพี่ปวสปี2และหลังจากวันนั้นจนถึงเรียนจบเธอบอกว่า เธอไม่ถูกใครมาหาเรื่องหรือรังแกอีกเลย คนที่อยู่ปีเดียวกันก็ไม่เคยมายุ่งด้วย ซึ่งเธอบอกเหตุผลด้วยว่า ที่พ่อให้ทำแบบนี้เนื่องจากกลัวลูกสาวจะโดนคนอื่นแกล้ง จึงให้เธอจัดหนักไปเลยทีเดียว แต่เรื่องการเป็นปุ้ยมือตบนั้น เธอบอกว่าสุดท้ายก็มาคิดได้และปรับเปลี่ยนตนเองตอนเข้ามหาวิทยาลัย เพราะด้วยความที่สังคมไม่เหมือนกัน จึงทำให้เธอค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง นอกจากนี้เธอยังได้ระบุอีกว่ารู้สึกขอบคุณพ่อ เพราะถ้าพ่อไม่เป็นคนดุขนาดนั้น ตนเองน่าจะมีลูกตั้งแต่อายุ 14 แน่นอนว่าหลังจากที่ซานี้เบาได้เบา EP ปุ้มปุ้ยได้ออกอากาศทำให้มีชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง ทั้งประเด็นดังกล่าวและประเด็นที่ผ่านมา บางก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าดูพี่ปุ้ยแล้วแบบจุดๆๆนี่แหละ คือที่มาของคำว่า ไม่ได้ห้าวตั้งแต่เกิด แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก บ้างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าอย่างชอบช็อตเล่นตัวเป้งเลยฮ่าฮ่าสร้างตำนานเลย แต่ทว่าอีกฝั่งกลับมองว่าอยากให้ลองทบทวนนะคะว่าตั้งแต่มีชื่อเสียงเคยมีข่าวดีๆบ้างอย่าง ภูมิใจแต่เรื่องแบบนี้ ทำให้รู้ว่าการเป็นคนมีชื่อเสียงไม่ต้องมีโปรไฟล์ดีก็เป็นได้จริง บ้างก็มีเข้ามาคอมเมนต์ว่ามันน่าภูมิใจตรงไหน พ่อก็นะ พ่อเราสอนให้สู้คน ไม่เคยสอนให้หาเรื่องคน เล่าแบบภูมิใจมาก ดูภูมิใจเนอะ พ่อสอนมาดีดี อย่างไรก็ตามชาวเน็ตอีกราย ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าลองไปดูคลิปเต็มกันนะคะ เขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ภูมิใจที่รู้สึกว่า พ่อเขาทำอย่างนี้แล้วผลมันออกมาดี แล้วเขาทำอย่างนี้ก็เพราะสังคมของเขามันเป็นแบบนี้ พอเข้ามหาวิทยาลัยก็หยุด เพราะมันเป็นอีกแบบ อะไรที่เขาพูดเว่อร์ๆดูภูมิใจมากไป มันก็เหมือนเขาขำๆมาค่ะ ลองไปดูคลิปเต็มนะคะ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเส้นทางการเติบโตของผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่แบบที่ควรจะเป็น คนเราจะมีอะไรผิดถูกบ้างจะเป็นอะไร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก thainewsonline.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ